สบายดีสบายดีเบิดสุผู้สุคน มาฮอดบ้านตุ้ยๆแล้ว แต่ว่ากำลังสิกินข้าว แต่ก็รอเอื้อยศรีนะคะ ตอนนี้ มาค่ะ คุณเธอ เธอเธอยังไม่ไอ้นี่เลยวันนี้รู้สึกว่านางอื่นๆนะ ปกติเนี่ยเพิ่นสิมาก่อนหมู่มานั่งท่าคอกมัก
อ่ากระตื่นสวยเฮ้ยเมื่อคืนนี่นอนดึกเนาะอืมเราไลฟ์สดกันไงเมื่อคืนนี่เราก็เลย
อ้า เที่ยงคืน เที่ยงคืนครึ่งพู้นใดเมื่อคืนน่ะจั่งได้นอน เพื่ออาบน้ำเมี้ยนนั่นเมี้ยนนี่ แล้วก็เออเลื่อนโทรศัพท์จักหน่อยว่า เอาไปเอามาผัดเที่ยงครึ่ง
ข่อยเห็นกว่าเจ้าค่ะ
มื้อนี้แม่ใหญ่ผัดตื่นไวเดะอะ
เอา
เออ
เราตื่นก่อนบอ
นี่เราลงมานั่งท่าคอกมอกอยู่แล้ววะ
ข่อยสิหลับแล้วข่อยลุกมาเข้านะ
เออ
ข่อยอันนั้นพอดีว่าอาจมากข่อยลุกนั่นข่อยได้ยินเสียงกันจะเล่าอัน
อืม เสียงดังแต๊กๆบ่
โอยโบงจวกจวกเออไปแล้วข่อยลุกมาแล้วว่าแม่น
มื้อนี้นั่นได้ดาดหมูมาสู่นางกินจ้า ไปไปล้างหมูกินข้าว
มันได้อยากล่างนะมาหน้าเลยนี่พี่หน่อย
ได้ดาดหมูกับข้าวปุ้น กับ เอ่อ น้ำจิ้มซีฟูดเมื่อคืนนี่แหละพี่น้องกินกินบ่เบิดแล้วก็เลยเอามากินตอนเช้าอิหยังปลาแดกนี่เจ้าสิมาซั่วข้าวปุ้นบ่
บ่แล้วเอาไว้นะ
ก็เดี๋ยวว่าสิมาซั่วข้าวปุ้น มามามาพี่น้องกินข้าวเช้าแล้วเราก็จั่งไปหาเห็ดกันนะฮะ วันนี้เพิ่นกินน้ำร้อนอีกแล้วบุเดี๋ยวนี้แซ่บบ่น้ำร้อนนะ
จ้ากินน้ำตุ้ยจ้าฉันต้มกินน้ำยาตุ้ยจ้า
เราคืออันนั้นคอแต่ว่า
หมูกับห้องอยู่วากๆบัดเกิดเพิ่นบ่เห็นอยากกินเด้
คือว่า มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อกินข้าวสบายดีเด้อ
ไปล้างมือก่อนข้อย
ล้างมือได้บ่ได้กินข้าวน้ำเด้อบ่ได้ล้างมือน่ะเออ
บ่ย้าน FC บ่เห็นเดี๋ยวข้อยล้างมือได้ล้างมือ
มาจ้าอ๋อตื่นสายมื้อนี้พี่น้อง อืมเพราะว่าเฮาเมื่อกับเที่ยงคืนเนาะคืนนี้
แต่ว่า โอ้ยเสียแกให้สิหน่อยเด้มันบูดเลย
โอ้ย
ฉันน่ะเฮ้ย ตื่นมาห้าโมงสี่สิบเออเขาละบาดนี้ดังไฟ
กันลูกหกโมง
พัดลม ดังไฟหนึ่งเข่า
เกลือเป็ดเกลือไก่
พัดลม เป่า ไปเกือบไก่เกือบป่าฉันก็ทึกแล่นเด้อเฮ้ย
เอาปากอะไรเกือบบ่
เออ
ถืออันนั้นแน่
เอาตอนเช้านะเกลือ เกลือสามเวลาคุณบอก
บ่กระเซาะกันแล้ว
กระเช้ากันเลย
บ่จักสอบแล้ว
อืมเราเกลืออันห้ามเข้า
โออาเฮีย
บ่ได้ซื้ออันนั้นนะ ซื้อ ซื้ออัน
ลำข้าว
ลำภาพแบบใด
ข้าวหยัง
อืม
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
กินก่อนแล้ว
กินก่อนแล้วนะ กินกินกินข้าวถ่าเอ้ยสิ
ที่ก็จะไปบ่
ไปนางเซ็นมาบัดถาแหน่
อืม
ข้าวคนนะข้าวเย็นได้จิตุน
เพื่อเส้นทางตอนไหน
มื้อเช้านี้อืม
ตื่นแล้วบ่น้ำ มาเด้อน้ำกินข้าวเด้อน้ำ
มัน
ลูกไปทำงานนะลูกนะ วันนี้
เดี๋ยวมานอน
วันพุธนะเธอจะมานอนไม่ได้นะจะนานเธอพักผ่อนแล้ว
พักผ่อนหนึ่งวันแล้วเนาะ
ลงไป เออ ลงไปเซเด้อน้ำเด้อ
สวัสดีจ้ามาได้กินข้าวจ้า
ลงไปหาเซไปเซแล้วไปตึกปลาเด้อน้ำ
อิหยังเลยน่ะ
ลาบปลา
อ้าว
ใช่ไหม
หยัง
ลาบปลา
ลับป่า
มีเสียงแหบๆอยู่เลย
เนาะอ้าวเองยังงั้นรู้สึกว่ารู้สึกว่าคือมันหวานอยู่ในคอเนี่ยบ่ได้กินหยังนะ แต่ว่ารู้สึกว่า
เมื่อแลขี่รถแต่นะอากาศเย็นแหก็คือว่า
เป็นหยัง
สิจะเจ็บคอ
เจ็บคอหยัง
ขึ้นนี่แล้วเฮาเมื่อนะ
มันเป็นหยัง
มันอากาศเย็น
โอ้ยฮ้อนที่ตายก็ว่าอากาศเย็น
ขนาดฝนตกยังบ่ได้ฮู้เมื่อได้คืนนี้นะ
โอ้ยมันตกมื้อเช้านี้อย่าไปว่าคือดี
เอาดิ
อืม
เอ้าก็บ่ได้ฮู้เมื่อเนาะ
โลกก็มองอยู่แต่
โอ้ยข้อยว่าตีห้าบ่ไม่ได้จ้ะ
ตีห้าหยัง
ตีสี่ตีห้านี่
อืมชื่อนี่คือคันว่าตีห้าน่ะ
สี่ทองสี่สาม
บ่นะไปเลอะไปเลอะบางหนึ่งนี่นะ
คอยเห็นอ่อนคอยเห็นอันอ่อนล่าสุดสามชั่วโมงที่แล้ว
ไผ
ของเจ้านั่น
อ่อนล่าสุดเราเป็นหยัง
อะ
ก็เจ้าเล่นเฟซเหรอ
ก็เจ้าเลยอืมจนมาจากเออเจ้า
ข้อยบ่ได้เล่นตื่นมาตีสี่สี่ตีสามสิฮอดตีสี
อืม อื่ม
ข้อยก็สิคนย่อยข้อยก็นอนเยอะๆๆๆนะเมื่อยเด้อ้าวกินกินจักไป
มีข้าวปลาผัดมืดเด้
อันนั้นก็จะอยากตุ้ย
อืมได้
ต้มหากยาก่อน
ก็มักยาอย่าดีคันบ่
เดี๋ยวดีหมดลูกบ่ยุ่มเป็นได้รับปากนะแซ่บอยู่
อืม
โอ้ยรอสิลง
แล้วจะบ่เผ็ด
หือ
รอสิลงไปเก็บเอาดอกลิ้นไม้มากิน
อะ
ไม่ใส่
เอามางานซิวให้เรากิน
โอ้
โอ้โฮ
ลงไปนั่นแล้วก็ลืม
ผักเราบ่ได้เอามาซะมื้อนี้ว่าจักสิกินกับหยัง
อย่าไปกินได้ ไปหาเป็ดเปล่าวะ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยอืม
ตื่นมาจะกลับไปให้เป็ดซะแล้วแหละ
อืมแม่ไม่นอนม่วนคืนนี้
เอาพูดถึงคำแม่นว่า
นอนดึก
อืมคำแม่นบอกว่าบ่เอาลงมาบ่เอาลงมาแล้วก็ให้เป็ด คือเก่า
อืมเหรอ
เอาคนเราเดี๋ยวไปจะกินเถอะ
อุ่นแล้วมันยังเย็นอยู่ยังไม่ตู้
อืม
ต่ำ
เอายังมาอุ่นบ่ได้หลังพื้นหนังไผ่
จิ้ม
ท่านไปแล้วทางไหน
โคกโคกตัวใด
โคกตัวใด
พวกดอยแดง
อืม
แต่สิไปลอกอยู่ไสซะ
อ่าจังแหล้วบริจักเจ้าของอืม
โคกอื่นก็บ่เคยไปเด้อ
ไปพ่อนนั่นแหละ
แม่นบ่
ไปโคกไปพี่เด้อ
แมน แมนแล้ว
มาแล้ว
โคกอื่นก็บ่ไปเด้อ มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อ
กินช้า
ข้าวเด้อ
มื้อนี้เอารถซาเล้งบ่ได้มา
ไปได้เหรอ
ได้ ปัญหาแต่ว่าทางน่ะไปได้เหรอ ได้ไหมตุ้ยๆทางน่ะ
ได้
เออตุ้ยๆว่าได้ก็คือได้
มามาพี่โอ
ถ้าเอาไว้ให้ย่างเลย
ดัดหมูมา
ขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อ
กินข้าวกับอะไรข้าวกับอะไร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 
ดัดหมู
จานหมู
อืม มา
มาขึ้นมา
ไปซื้อกับดีโอมาแล้วพี่น้อง
มามา
ต้มจะนี่
ช้าจังเลย
อืมก็ปั้นไว้แล้วก็เลยหิวข้าวหิวข้าว
มาจากโมงเมื่อคืน
เที่ยง
ทุก
อืม
จริงค่ะ เอ้ย
เที่ยง
ห้าทุ่ม
ไปว่าเที่ยงห้าทุ่มกว่า
เออห้าทุ่ม เออห้าทุ่มกว่า
มันจะไปเลาะทางไหนมัน
จ้างนำนางสิพาเลาะ
แวะขึ้นยอขยังแล้ว
มันไปนอนหรือว่าอีน้อยเจ้านะ
นอนเลย
นางแปลกๆได้นางอันตื่นเช้า
นางตื่นเช้า
อืม
แม่นบอก
อืม
หรือว่ามันบ่ได้นอน
ว่า
อันนั้นข้อยได้ยินเสียง
บ่ได้มาบ้านนะนะ
ล้าง
ฮะ
บ่ได้กินนี่นั่นเด้ล่ะ
ถ้วยแล้วข้อยก็เดี๋ยวว่าอ่านล้างถ้วยนั่นเด้ข้อยลุกเสียงคนโบกดังกวากวาก
กูว่าสิล้างถ้วยให้บัวนี่
ข้อยลุกมาแล้วมีเห็นบ่เห็นไผ
บ่ได้กินน้ำคอมเลย
อิหยัง
เจ้า
เป็นหยัง
เราก็เลยตื่นเสาได้ สำบายดีจ้าเอามาเลยปิ้งไก่กับแจ่วนะ
มามามา มา
ไก่
เขาก็แวะซื้อปีกไก่เอาขาวฉันออกมานำแน่
อืม
เขาเข้ามาขาแม่ฉันนะ
สลัด สองคนน่ะส่ำเนี้ย
สองคนเออ
ก็มันไม่หมดนะเนาะ
เราคนเดียวน่ะส่ำเนี้ย
ถ้ากินสองคาบนะค่อยเหมิดสำเนี้ยน่ะ อืมยังมาสมทบกัน
ปิ้งไก่พี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
โอ้ยกระพุ่นก็จะมันบางนั่น
สบายดี
อืมเอาก่อนนะ
เอาลงมาเลย
อืม
เอาจานมาที่
คือจังก็บ่ล่างของเอเลย
เดี๋ยวๆมัน
อืมน้อยจัง
กูว่าสิมาว่ากูก็บ่ได้ละ
ไม่ได้แล้วแล้วกีฬาคืนนี้ไปเขาเอื้อซะ
อ่านผม
มาจากโมงเมื่อคืนนี่
ฉันเมื่อนั่นละสี่ทุ่ม
อืม
นางแก้วเมื่อกี้เขาก็ใส่หมวกชัอืมขอโทษค่ะ ขอให้เยอะๆ โอ้ย
กินข้าวยังบ่ได้ปวดหัว
แก้แต่ห้องของเขา
แล้วว่าว่ากำลังเอามาแล้ววะจะไปคิดเบ็ดอยู่หน้าดอกไม้มาเนี่ย
อืม
ผมมาเชื่อง
อยู่ห่วยบ่
ในหนอง
น้อง
เออเว้ย
ให้นะโอเค
อืม
แต่นิ่ม
ปลาเค็งเราหลายเด้อ
แต่นิ่ม
ไม่ไปเอามาปล่อยแบบบ่วะ
โอ้ยนำเขาอยู่ตลอดปีตลอดแรงอะเขาใช้ได้อะนะ
เนาะ
โซลาร์เซลล์กุ้งกราวสอนแบบเดียว
พอสิ
อืม
อ่ะมันนั่นน่ะมันอยู่เด้อ
เนาะ
อำเภอเจ้าเปิดว่าเฮ็ดหน้าแซงเลย
นายแซงเขาเจ้าก็เฮ็ด
เออ น้องใหญ่เลยนะ
บ่ได้ย่างเปิดไว้
เอา
ไร่นา
คุมื้อ
เปิดน้ำโซลาร์เซลล์เหรอ
เออ
ไม่ให้เปิดตัวลงลืมลืมอยู่คุมื้อ
ไร่นาไร่ใหญ่
อืม
อืม
เป็นไหนา
อืม เป็นไร่นาแล้วก็เปิดโซลาร์เซลล์น้ำไหลโจ๊กโจ๊กลงดำนาเซย
มันเป็นน้องอยู่น้องเสริมมันเลิกไปเถอะ
หว่าน
เก็บลิ้นนี่หยำลิ้นเจ้าของ
ว่านนี่มันหาเฮ็ดมาได้แล้วมันว่าก็แตกตื่นอยู่เด้อ
เข้าไปบ่
ไปเนาะ
ไป
เขาบ่เพิ่นว่าเขาเจ้าไปหาเห็ดน่ะ
เขานั่งห้อง
คันว่าปั้นเพราะว่าคือกินหลายแต่ข้อย
ข้าวกินข้าวเด้อ
ก็ได้หลายแท้
อืม
อืม
เอามาบอก
หมู
ไปพี่น้อง
หืม
เอามาบอก
บ่เพิ่นว่าน้ำอิหยัง
เดี๋ยวสิขอเก็บภาพบรรยากาศกินข้าวไว้ส่ำนี้ก่อนละกันเนาะพี่น้องเนาะ
น้ำอ้อย อ่ะแต่
ติดตามว่าเราสิเข้าป่ามื้อนี้สิมานบ่เนาะเบิดสุผู้สุคนคลิปนี้ก็ไปแล้วสบาย
น้ำอ้อย
คันประมาณก็เป็นนางซีนี่แหละค่ะ
ดีเด้ อ